สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมรายการข่าวที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
จังหวัดลพบุรีบูรณาการทุกภาคส่วนวางมาตรการการป้องกันอันตรายจากอัคคีภัยและอุบัติภัยในช่วงวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่านายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้สั่งการให้หน่วยงานทุกภาคส่วนบูรณาการการเตรียมความพร้อมในการป้องกันอันตรายจากอัคคีภัยและอุบัติภัยในช่วงวันลอยกระทงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พี่น้องประชาชนที่ไป จำหน่ายกระทงตามงาน ก็อยากจะรณรงค์ใช้วัตถุดิบ
โดยกำหนดเป็นมาตรการตั้งแต่ก่อนเริ่มงานโดยให้ทำการตรวจตราพื้นที่ชุมชนสถานประกอบการอาคารรวมทั้งเส้นทางสัญจร
ที่ย่อยสลายนะ ที่ย่อยสลายหมุนเวียนไปว่า ย่อยไม่เหมือนปาล์ม น่าจะมีผลต่อเรื่องน้ำถ้ามีจำนวนมาก
โดยเฉพาะบริเวณสถานที่จัดงานลอยกระทง
เรา
ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของโป๊ะท่าเทียบเรือเรือโดยสารรวมถึงอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้พร้อมใช้งานอาทิ เชือกเสื้อชูชีพห่วงยางและอื่นๆซึ่งหากตรวจพบว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยและอุบัติภัยให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการตรวจสอบซ่อมแซมแก้ไขให้ปลอดภัยโดยเร็ว พร้อมทั้งสั่งการนายทะเบียนท้องที่เข้มงวดกวดขันการพิจารณาออกใบอนุญาตหรือต่ออายุใบอนุญาตให้ทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงและส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่เก็บทำหรือค้าดอกไม้เพลิง นอกจากนี้ให้ตรวจตราการพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะโดยดำเนินการให้เป็นไปตามพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง โดยเคร่งครัดและกำชับหน่วยงานที่จะจัดงานวันลอยกระทงทั้งภาครัฐและภาคเอกชนกำหนดมาตรการความปลอดภัยเพื่อป้องกันมิให้เกิดอัคคีภัยและอุบัติภัยโดยจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วพร้อมอุปกรณ์ดับเพลิงอุปกรณ์กู้ภัยทั้งทางบกทางน้ำและไฟฟ้าส่องสว่างให้หน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉินเตรียมความพร้อมประจำบริเวณสถานที่จัดงานอีกด้วย นอกจากนี้ จังหวัดได้กำหนดมาตรการความปลอดภัยจากการปล่อยโคมลอยหรือวัตถุอื่นที่คล้ายคลึงกันในวันลอยกระทงพร้อมทั้งสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนรวมถึงการสร้างความตระหนักถึงอันตรายจากอัคคีภัยที่เกิดจากการปล่อยโคมลอยที่อาจกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้และรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้ประชาชนแสดงออกวัฒนธรรมอันดีงามแห่งท้องถิ่นการใช้วัสดุจากธรรมชาติพร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมรักษาความสะอาดบริเวณแหล่งน้ำเพื่อช่วยลดปัญหาขยะและการเกิดปัญหาจากสิ่งกีดขวางทางน้ำ ในส่วนของมาตรการระหว่างจัดงานลอยกระทงจัดให้มีชุดปฏิบัติการโดยบูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยราชการพลเรือนทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาเฝ้าระวังสถานที่และกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยและอุบัติภัยต่างๆโดยเฉพาะอุบัติภัยทางน้ำการจมน้ำ โดยประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดรวมถึงดูแลจำนวนผู้ใช้บริการในบริเวณพื้นที่จัดงานลอยกระทงให้เหมาะสมไม่หนาแน่นจนเกินไปเฝ้าระวังตรวจสอบความปลอดภัยบริเวณพื้นที่จัดงานลอยกระทงโป๊ะสถานที่ริมน้ำที่ประชาชนใช้เป็นพื้นที่ลอยกระทงและเส้นทางคมนาคมทางน้ำที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายด้านการจราจรให้อำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยบริเวณที่มีประชาชนหนาแน่นรวมถึงเข้มงวดกวดขันให้ประชาชนขับขี่รถด้วยความระมัดระวังและไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากจำเป็นต้องขับรถเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนหากเกิดอัคคีภัยอุบัติภัยหรือสาธารณภัยอื่นที่มีผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากให้ดำเนินการตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพร้อมทั้งรายงานกองอำนวยการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดทราบโดยทันทีทั้งนี้หากพบเห็นเหตุการณ์หรือต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งเหตุผ่านโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า และสายด่วนป้องกันภัย หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรีอนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรีประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีรายงาน